'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise.
สวัสดีค่ะพบกับณยดา Tarot Queen กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามากับหัวข้อน่ารักน่ารักนะคะสำหรับ งานมโน <laughs> อีกแล้วไม่ต้องมโนก็ได้นะคะสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบนะคะ หรือว่าใครก็ได้ที่เราต้องการจะรู้ความรู้สึกของเขานะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเขา แต่เขาไม่กล้าบอกคุณประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มีไพ่3กอง แต่ว่า3กองเนี้ยนะจะใช้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีบัตรคำด้วยนะ ที่จะมาใช้กันในวันนี้ ก่อนอื่นนะคะ นัทจะต้องบอกก่อนว่าการดูดวงของนัทเป็นการสุ่มดวงโดยรวม เหตุการณ์มันอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องจริงจังซีเรียสเนาะ อะไรที่มันเป็นกำลังใจดีๆ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกดีเป็นพลังงานบวกก็เก็บไว้นะคะกับตัว ส่วนอะไรที่นัทพูดไปมันไม่สบายใจ มันไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิด ถือซะว่าเป็นดวงของคนอื่นนะคะ ตามนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดไลค์กดติดตามให้นัทด้วยนะคะ แล้วก็ คนที่คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ อาจจะมีน้อยหน่อยแต่ก็พอมีบ้างเนาะ <laughs> พอมีให้ชื่นใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ต้องขอโทษด้วยถ้าหากว่านัทไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์เนาะ เพราะบางทีแบบ ยุ่งงานไง กว่าจะได้อ่าน กว่าจะได้รู้ บางทีก็ผ่านไปแบบเป็น 2-3 วัน เป็นอาทิตย์แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ไม่ได้ตอบนะคะ วันนี้นะคะ ตัวเลือกของเราก็จะมีเป็น3ตัวเลือกข้างล่างไพ่นี้นะคะ ไม่ใช่ตัวแทนไพ่นะ นัทบอกไปแล้วนะ เราจะมีเป็น ของเล่นเนี่ยแหละ นัทไม่รู้จะหาอะไรเนาะ <laughs> เป็นของเล่นนะคะ ก็จะมีอันที่1ก็จะเป็นอันนี้ตัวปั๊มนะคะ สำหรับทีมที่1นะ ตัวปั๊ม แล้วก็ทีมที่2มันคือน้องทหารละกัน นัทเรียกว่าทหารนะคะ เจ้าเลโก้นี่นะ ไม่รู้จักชื่อ <laughs> แล้วก็ทีมที่3เป็นคบเพลิงนะคะ ให้ทำสมาธิเลือกนะคะ ให้เวลา 5 วินะคะ ต้องการเวลามากกว่านี้กดหยุดวิดีโอไว้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนาะว่า มีสิ่งไหนที่เขาคนนั้นน่ะต้องการจะสื่อสารกับคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูทีมที่1กันค่ะ สวัสดีนะคะ ทีมตัวปั๊มนะคะ ทีมที่1นั่นเองนะ มาดูว่า เขาคือใครนะคะ เขาคนที่คุณถามถึงคือใคร เดี๋ยวมาดูกัน เปิดไพ่ช้าตีความช้าขออภัยด้วยนะคะ The Sun Death ค่ะ เจ็ดเหรียญ Justice อีกหนึ่งใบพอเนาะ เปิด5ใบนะ เด็กเหรียญค่ะ <coughs> คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เคยแต่งงานกับคุณหรือว่ามีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ อาจจะเคยคบหาดูใจกันมาแล้ว แต่ว่ามันก็จบลงไปแล้วล่ะ เลิกลากันแล้วนะคะ ในตอนนี้นะ มันมีฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่รอคอยแล้วก็ ตัดสินใจชั่งใจหรือว่ามีการคิดทบทวนนะคะ ทบทวนเพื่อที่ว่า จะกลับมา เรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นพลังงานของตัวเราเองหรือว่าตัวเขานะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ ทีมที่1นะคะ ก็คือคุณถามถึงคนคนนี้ ถ้าใช่ไปต่อนะคะ ก่อนที่จะดูเขามาดูคุณก่อนว่าตัวคุณเองน่ะอยากบอกอะไรกับเขานะคะ ขยับนิดนึง ใช้สำรับนี้นะ มาดูกันว่า ตัวคุณนะคะเว้ยไพ่กลับหัว <laughs> ตัวคุณนะคะอยากจะบอกอะไรกับเขาคนนั้นนะคะ The Magician สองดาบ อัศวินไม้ 7ดาบ <coughs> World The World อ่ะ <coughs> โอ้ยคันคอจัง สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขานะคะ <coughs> ก็คือว่า จริงๆแล้ว เราคิดอะไรมากมายอยู่ในหัวเรา เราสับสน ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ อีกใจก็อยากจะสานต่อความสัมพันธ์ อยากจะให้มันพัฒนาไปเรื่อยๆ อยากไปต่อด้วยกันอีกสักครั้ง แต่อีกใจก็ได้แต่เก็บซ่อนความรู้สึกไว้ และหวังว่าสักวันหนึ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง นี่คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขานะคะ เสียงเหมือนไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูที่ บัตรคำของคุณนะคะ ว่าคุณจะได้ใบไหนบ้างเนาะ ขอโทษทีนะคะ พอดีเมื่อกี้ กล้องมันตัด ต่อเลยเนาะว่าบัตรคำของคุณน่าจะเปิดให้3ใบนะคะ คิดถึง เก็บอาการ เกินกว่าเพื่อน คิดถึงแต่บอกไม่ได้นะคะ ตามนี้ คิดถึงแต่บอกไม่ได้ ไม่ได้อยากจะเป็นแค่เพื่อนนะคะ นี่คือความรู้สึก แล้วก็สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูต่อกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรเรานะ มาดูเขาบ้างว่าเขาคนนั้นที่คุณถามถึงน่ะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ทีมตัวปั๊มนะคะ <coughs> The Sun นะคะ The Fool สักครู่นะ <coughs> ได้ The Sun ได้ The Fool เปิดต่อค่ะ 8ไม้ 10ไม้ค่ะ อีกหนึ่งใบ สองไม้นะคะ สิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะบอกกับคุณก็คือ เราเคยมีความสุขมากๆตอนที่อยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ฉันเลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้ฉันตั้งตัวไม่ทัน ฉันเหนื่อยมากๆ กว่าจะผ่านเรื่องราวพวกนั้นมาได้ ฉันขอดูเธออยู่ห่างๆจะดีกว่า เราไม่ควรใกล้ชิดกันอีก นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ ไม่ต้องนอยนะจ๊ะ มันไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดนะ <laughs> ไพ่มันออกมาแบบนี้นะ อารมณ์ความรู้สึกนัดมันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดบัตรคำให้ละกัน 3 คำเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า บัตรคำของคุณ ของเขาที่เขาอยากบอกคุณนะคะ จะประมาณไหน ใจดี เสียใจ รอมานาน ก็ประมาณว่าตอนนี้นะคะ ใจฉันน่ะมันดีแล้ว หลังจากที่ต้อง เสียใจมานานนะคะ คือรอการเยียวยามานานนั่นเองนะ สำหรับทีมนี้ ทีมที่1นะคะ จบแล้วนะคะ สำหรับคำทำนายเนาะ ก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน รับฟังกันนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ร่วมสนุกกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ทีม2ทหารนะ ใครคือคนที่คุณถามถึงกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทีมทหารเนี่ย คนที่คุณถามถึงเขาเป็นใครนะ มาดูกันดีกว่า คุณถามถึงใครกันนะ เปิดไพ่ช้าตีความช้าต้องขออภัยนะคะ ฟังเพลินๆอย่าใจร้อนนะ อัศวินถ้วยนะคะ 6เหรียญ 8เหรียญค่ะ Hierophant ลืมทุกทีเลยว่าให้เอาขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวไม่เห็นใบล่าง อีกหนึ่งใบจ้า Chariot นะคะ <coughs> คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความฉลาด โรแมนติกนะคะ ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คน แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ จะเก่งในด้านของงานฝีมือ หัตถกรรม ศิลปะนะคะ ทำอะไรแบบเป็นคนที่มีแบบแผน ชอบอะไรที่ เป็นไปตามประเพณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบยึดถือจารีตอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นครูอาจารย์ก็ได้นะคะ มีความเป็นต่างชาติหรือว่าต่างถิ่น เป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือเกี่ยวกับสายของการเดินทางนะคะ สายงานของเขาอาจจะเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้หรือเรื่องของการขนส่งก็ได้นะจ๊ะ ถ้าใช่ก็ไปต่อนะคะ ต่อไปเราก็มาดูก่อนว่าคุณอยากจะบอกอะไรเขาก่อนนะคะ ขยับนิด คุณอยากจะบอกอะไรเขา คนที่คุณถามถึงคนเนี้ย คนทีมทหารอยากบอกอะไรเขานะ จัสติกค่ะ ออก2ใบอ่ะ อ่าน2ใบเลยนะ ราชินีถ้วยแล้วก็3เหรียญนะคะ 9ไม้ค่ะ อีก1ใบเป็น5เหรียญ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขานะคะ ก็คือว่า เรากำลังชั่งใจอยู่ ว่าจะเอายังไง กับเธอดี เธอเป็นคนที่จิตใจดี เธอคือความสุขของเรา แต่เราต้องร่วมงานกัน เรากลัวว่ามันจะเป็นปัญหาในอนาคต เราพยายามไม่แสดงออกอะไร พยายามนิ่งเฉย เหมือนไม่รู้สึก แต่จริงๆแล้วเราขาดเธอไม่ได้นะ นี่คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขา ตรงหรือไม่ตรงนะ แล้วเขาล่ะอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ มาดูกัน เขาคนนั้นอยากบอกอะไรคุณทีมทหารคะ ห้าไม้ 8เหรียญ The Love นะคะ Love แล้วก็ <clears throat> ราชินีถ้วย อีกหนึ่งใบ เป็น The Devil นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ก็คือ เราอยากจะเอาชนะใจเธอมากเลยอะ เราเฝ้าดูเธอมานานแล้วนะ เราทำทุกอย่างร่วมกันด้วยความที่ใจรักเหมือนกัน เธอใจดี เธอทำให้เรามีความสุข แต่เรากลัวว่าความรู้สึกที่มีมันจะเป็นแค่ความหลงหรือเปล่า นี่คือ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ มาเปิดบัตรกันค่ะ นัดเปิดของกองนี้ก่อน <laughs> ลืม โอ้ย ลืมเปิด อันนี้คือบัตรคำของคุณนะคะ ที่อยากบอกเขานะ อยากกอด ไม่เคยลืม ใจดี ก็ตามนี้นะคะ ตรงๆเลยก็คืออยากกอดเขา ไม่เคยลืมเขา เขาเป็นคนที่ใจดีนั่นแหละนะ ของเขาก็คือไม่จำ เสียใจ สำนึกผิด อันนี้ประมาณตัดพ้อตัวเขาเองมากกว่านะ ประมาณว่าไม่จำเลยจะคิดให้ตัวเองเสียใจทำไม อะไรอย่างเงี้ย สำนึกผิดนี่ก็คือแบบสงสารตัวเองไม่น่าไปคิดกับคุณแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จบแล้วสำหรับทีมที่2นะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้ไปเก็บไปให้สบายใจนะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานบันเทิงนั่นเองนะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆคนที่กดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยร่วมสนุกกันนะคะ เอาไว้เจอกันหัวข้อหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ทีมน้องทหาร บ๊ายบายจ้า สวัสดีทีม3นะคะ ทีมคบเพลิงนะ อันนี้นะคะ มันคือคบเพลิง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณทีมคบเพลิงถามถึงใครนะคะ ทีมนี้เนาะ มาดูกันว่า ทีมคบเพลิงถามถึงใครนะคะ คนคนนี้คือใครกัน สับไพ่ช้าขอโทษนะจ๊ะ ตีความช้าด้วย 5 ไม้ 9 ถ้วย 7 ถ้วย High Priestess อีก1ใบจ้ะ 1ใบเป็น โอ้ย โดดไปละ เปิดเลยนะ 5 เหรียญนะคะ สังเกตสังกาก่อน <laughs> ขอเอาความรู้สึกนิดนึงนะ อ่ะ สิ่ง ไม่ใช่ <laughs> เห็นไหมล่ะ คุณถามถึงใครนะ คนคนนี้เป็นคนที่ มีความคิดแตกต่างจากคนอื่นนะคะ นิสัยเขาก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นๆที่คุณเคยพบเจอมาด้วยนะ คุณน่ะชอบเขา ชอบเขาตรงเนี้ย ชอบเขาที่เขาเป็นคนที่แบบไม่เหมือนคนอื่นนี่แหละนะ นัดมองว่าอาจจะเป็นคนที่ คุณเคยได้อธิษฐานจิตขอ หรือว่าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับครูบาอาจารย์ไว้นะคะ แล้วก็รอคอยอยู่ด้วยนี่นะ นัดคิดว่าเป็นแบบนี้ เขาและคุณน่ะมีแรงดึงดูดต่อกันมาก ตอนที่เจอกันน่ะ มันจะรู้สึกเหมือนพิเศษกว่าคนอื่นๆนะคะ มันรู้สึกว่าใช่ รู้สึกถูกใจ รู้สึกถูกชะตา รู้สึกผูกพันนะคะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคนทีมนี้คบเพลิงที่คุณถามถึงนะคะ ถ้าใช่ไปต่อเลย ถ้าไม่ใช่ก็ไปเลือกกองใหม่นะจ๊ะ มาดูคุณอยากบอกอะไรเขาคนนี้คะ ใช้สำรับนี้นะ คุณคบเพลิง <laughs> คุณคบเพลิงอยากบอกอะไรเขาคนนี้คะ The Moon สามไม้ 9 ถ้วย Temperance แล้วก็เป็น4เหรียญนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาก็คือ <coughs> เราสับสน เราไม่แน่ใจ มันไม่มีอะไรชัดเจนพอเลยกับความสัมพันธ์นี้ เราหวังว่ามันจะพัฒนาไปได้อีก ถ้าเราได้รับรู้สักนิดว่าเธอรู้สึกดี รู้สึกชอบเรา เหมือนที่เราชอบเธอ เราได้แต่ กลับมาเยียวยาตัวเองในหลายๆครั้ง เพราะว่าเรา ไม่กล้าบอก ไม่กล้าแสดงความรู้สึกออกไป ได้แต่เก็บมันไว้แบบนี้ นี่คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขานะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บัตรคำ3ใบนะ บัตรคำของคุณ ที่อยากจะบอกเขานะคะ ไม่แคร์ คิดถึง อันไหนไม่แคร์แต่คิดถึง ได้เหรอ อีกหนึ่งใบ แอบมอง ต้องทำเป็นไม่แคร์ทั้งที่คิดถึง ทำได้แค่แอบมองนะคะสำหรับทีมคบเพลิง ต่อไป แล้วเขาล่ะ อยากจะบอกอะไรคุณทีมคบเพลิงคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาอยากบอกอะไรคุณทีมคบเพลิง ราชินีถ้วย หกไม้ เดอะสตาร์ สวย Temperance เฮ้ย ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> คุณกับเขารู้สึกเหมือนกันเลยเหรอ อีกหนึ่งใบ The Sun สิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะบอกคุณนะคะ ก็คือ เธอใจดีมาก ฉันภูมิใจที่ได้อยู่ใกล้ๆเธอ มองเห็นเธอดูแลผู้คนมากมาย เธอดูดีมากๆ จริงๆแล้วฉันหวังในตัวเธอนะ แต่ก็ต้องพยายามหักห้ามใจ ต้องปรับอารมณ์ปรับตัวเองอยู่บ่อยๆ แต่ก็หวังอยู่ดีอะ อยากให้เธอมาเป็นครอบครัวเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ แล้วเรามาเปิดบัตรกันค่ะ ว่าบัตรที่เขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันมีอะไรบ้างนะ บัตร 3 ใบสำหรับเขา รู้สึกกับคุณยังไงบ้างเนาะ หวง เวรกรรม เธอเป็นแฟนฉันแล้ว ก็คืออย่างนี้ เขาหวง เพราะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่โดดเด่นอยู่พอตัวนะคะ เวรกรรมก็คือทำได้แค่หวงเหรอ ประมาณนี้นะ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว ก็ตรงๆนี่แหละ ก็คือเขาให้คุณอยู่ในสถานะแฟนของเขาแล้วนะ แต่ยังไม่กล้าบอก <laughs> ได้ไหมอ่ะ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม <laughs> โอเค ตามนี้นะคะ สำหรับทีมที่3 ทีมคบเพลิงนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดในเรื่องไหนเนาะ รวมทั้งเรื่องของความรักการงานการเงินทั่วไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามและการคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ จบคำทำนายแล้วสำหรับทีมนี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ หัวข้อหน้า ขอบคุณที่รับชมรับฟังจ้า บ๊ายบาย